Hi everyone, Spelling Clips by ครูสุธีราเย็นฉ่ำ I have 33 basic spelling clips for you. You can learn how to say the words correctly. And this is the first one for you, all of you. สวัสดีค่ะทุกคนและผู้สนใจการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูมีคลิปแนะนำ 33 คลิปค่ะ ในการออกเสียงโดยการสะกดคำค่ะ พวกเราจะได้ออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้อง และนี่ก็คือคลิปแรกที่คุณครูจะนำเสนอ Now let's learn together. เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เสียงแรกที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ at the ad at the ad เดี๋ยวเราไปหาพยัญชนะมาสะกดกันนะคะ พวกเราจะได้ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องค่ะ ไปเลยค่ะ
S P L D ลองมาสะกดคำกันนะคะ เอาตัวอักษรมาสะกดค่ะ The ad dad the ad dad L ad lad L ad lad P ad pad P ad pad S ad sad S ad sad Dad lad pad sad ขออธิบายคำว่า lad เพิ่มเติมนะคะ lad แปลว่าเด็กหนุ่มค่ะ ส่วนคำว่า pad แปลว่ากระดาษเป็นแผ่นแล้วนำมาเย็บรวมเป็นเล่ม หรือเราจะเรียกว่าสมุดฉีกก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่า dad กับ sad อันนี้ดูภาพคงทราบความหมายนะคะ Dad lad pad sad จำความหมายได้ไหมคะ Dad lad pad sad ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ตัวอย่าง 4 คำ ส่วนตัวอักษรตัวอื่นๆ เด็กๆสามารถนำมาเปลี่ยนมาแทนที่ตัวอย่างของครูได้เลยนำมาผสมกับสระแอะ แล้วก็ตัวสะกด the ที่ให้เสียงว่า ad ad ลองไปฝึกดูนะคะ ว่าออกเสียงได้หรือไม่ คราวหน้าเราจะมาสะกดคำใหม่กันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ